เอาละครับตอนนี้นะฮะบกตู่ก็มี แขกรับเชิญอยู่ในสายแล้วนะครับก็มาเลยดีกว่าครับผม
เอาละ
เฮ้ย เฮ้ยหนุ่มสเปนเว้ยเฮ้ย ตอนนี้นะฮะรายการ
<laughs>
Rider Club Mag นะฮะก็ได้รับเกียรติจากน้องก้อง Somkiat Chantra นะโหเรานัดกันนานมากเลยนะก้องนะ
ครับพี่
กว่าที่จะคุยกันได้
เพราะส่วนใหญ่ training ทุกวันพี่ไม่ค่อยมีเวลาพี่
เออคือไม่ได้อยากรู้หรอกว่ารู้สึกยังไงที่แบบว่าได้แต้มสำคัญ ของประวัติศาสตร์ แต่ว่าอยากมากกว่าว่าแบบ
ครับ
ทำยังไง ถึงมาได้แบบเหมือนกับก้าวกระโดดได้ในสนามเนี้ย
ครับเราก็ได้มีการเปลี่ยนแผนใหม่ครับเหมือนกับว่าเปลี่ยนแผนการขี่ตั้งแต่เริ่มซ้อมเลยพี่ตั้งแต่ practice หนึ่งเลย
อ่า
เพราะเราได้เปลี่ยนแผนการซ้อมแล้วก็การขี่ทุกอย่าง ตอนนี้จะสังเกตได้ง่ายว่าทำไมช่วง
อืม
practice แรกถึงขี่เวลาไม่ค่อยดีเพราะว่า practice แรกอ่ะผมจะลงไปแล้วก็ขี่ตั้งแต่เริ่มเวลาจนหมดเวลาเพื่อเก็บรายละเอียดรถให้มากที่สุด
อ่า
เราจะได้เซ็ตรถ ในช่วง FP1 ให้ perfect แล้วก็พอมาใน
อ๋อ
FP2 ปุ๊บเราก็จะ test ยาง
อ๋อมันเหมือนกับเป็นการวางแผนเหรอวะ คือมันไม่ได้แบบว่า
ใช่พี่
เฮ้ย เหรอ สมัยตอนที่ฟิล์มแข่ง World Grand Prix 250ยัน Moto2เนี่ยพี่ก็ชอบสัมภาษณ์ฟิล์มอย่างนี้นะแต่ตอนนั้นน่ะวิวัฒนาการมันยังไม่มีแบบ video call อะไรอย่างเงี้ยอาศัยแบบว่า
อ๋อครับผม
ต้องเติมตังค์โทรศัพท์แล้วก็ โทรไปหาเราไปถามมันเด็กโค้ชฟิล์มอะสมัยก่อนพี่ <laughs> จริงๆสมัยนี้มันทำให้ดูง่ายขึ้นน่ะ
ครับ
เดี๋ยวนะพอมันมีการเปลี่ยนแผนเรื่องรถเนี่ยเขาจะต้องมีการ ยังไงวะเหมือนอันนี้ขอเป็นความรู้เผื่อคนไม่รู้นะ เออเรื่องรถมันต้องมีการเปลี่ยนรถได้เปลี่ยนเครื่องได้เหรอหรือยังไงเออ
ครับ ไม่ไม่ได้เปลี่ยนรถได้พี่เหมือนกับว่าเปลี่ยนช่วง setting โช้คเซ็ตรถให้เหมาะกับแต่ละสนามมากกว่าพี่
อ๋อ
เครื่องส่วนใหญ่แล้วเครื่องเราจะใช้สามสนามเขาถึงจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งครับ
สามสนามเปลี่ยนหนึ่งครั้งอ๋อที่มันเคยมีแบบข่าวออกมาว่าไอ้นี่ใช้เครื่องเกินโดนปรับ disqualify อะไรอยู่ประมาณนี้ใช่ป่ะแต่ของเรา
ใช่ใช่ใช่ครับ สามสนามเขาจะเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
แล้ว ทีนี้ที่มันผ่านมาน่ะในเรื่องของ teammate ของเราอ่ะมันเป็นการมันเป็นตัวมีมันมีอะไรที่แบบสร้างแรงกดดันกับเราหรือเปล่า
teammate เหมือนว่าสร้างให้เราพัฒนามากกว่าครับเหมือนว่าถ้าเขาพัฒนาได้เราก็ต้องพัฒนาได้เหมือนกันแล้วก็มาเก็บรายละเอียดดูว่าเรากับเขาอ่ะเรายังขาดตรงไหน
อืม อืม
แตกต่างกับเขาตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนกับมันมาช่วยผลักดันเราด้วย
มันเหมือนกับมีแรงบันดาลใจอะไรหรือเปล่าสนามเนี้ยที่แบบว่าเฮ้ย มีเหมือน เฮ้ยมันไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยมีเปล่ามีเปล่าเอามาดิ นิดนึงวะ
ก็ มีพี่เพราะว่าเหมือนกับว่าสนามเนี้ยมันเหมือนกับว่ามัน มีแฟนเข้ามาดูแล้วก็แฟนคลับอะไรเงี้ยครับแบบว่ามีคนดูมาดูอ่ะพี่
อ่า
มันก็เลยรู้สึกแบบว่าเอ้ยมันดูแบบว่าเหมือนเป็นการแข่งจริงๆอะครับ
มันเหมือนกับอารมณ์
เพราะเหมือนมีคนดูมาดูด้วยที่สเปนนะครับ
น่าอิจฉาเนอะ เมืองไทยนี่แม่งแบบ
ครับ
มีข่าวบ้างไหมก้อง
ยังเลยพี่
หมายถึงว่าข่าวแบบมาแข่งเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยเราอยู่สเปนเราอยู่ใกล้ดอนหน้ามีแพมมาบ้างไหม
ยังไม่รู้เลยพี่แต่ทางทีมผมเขาก็ถามอยู่นะว่า คุณคิดว่าไงว่าเราจะได้ไปประเทศไทยไหมอะไรเงี้ยผมก็ บอกเขาไปว่า อาจจะได้ไปเพราะผมก็อยากแข่งที่ประเทศไทยเหมือนกันอยากเจอกับแฟนๆคนไทยอะไรเงี้ยครับ
เออป่ะ homeless เนอะ แล้ว
ใช่พี่
ได้ข่าวว่าสนามนี้ก็มีแบบว่าเพื่อนร่วมชาติไปด้วย อะไรอย่างนี้
ครับ
เกี่ยวเปล่าอะไรแบบว่าเฮ้ย นิดนึงเว้ยมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวว่าเกี่ยวว่า
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะเออ
ไม่เกี่ยว
แต่ว่าคือคนไทยด้วยกันมันก็แบบบางทีมีอะไรก็ช่วยๆกันคุยกันได้นะใช่ไหมได้เจอกันได้คุยกันนะ
ใช่ครับ กับใครล่ะพี่
เคมินนะ
อ๋อกับเขมินสนามล่าสุดได้คุยกันครับพี่ก็สนามที่แข่งที่คาตาลุญญาก็มีได้คุยกับเขมินครับเขาก็บอกเกี่ยวกับ
เออ
อาการรถว่าขี่ค่อนข้างยากเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาเพิ่งมาจับรถได้3 ครั้งอะไรเงี้ย
เออเออ
ใช่ ครับแตกต่างกับรถโมโตทูที่เขาแข่งอยู่ในซีวีอะไรเงี้ยครับ
ร่วม โอ้ยแค่เรื่องยางก็มีความแตกต่างแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่พี่ เรื่องยางเรื่องน้ำหนักเรื่องเฟรมรถเรื่องเครื่องทุกอย่างแตกต่างกันหมด
แต่เราก็ในฐานะที่แบบเป็นคนไทยด้วยกันก็เหมือนกับคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใช่ไหม
ใช่ครับวันนั้นผมคุยกันน่าจะมีประมาณชั่วโมงกว่าเกือบ2 ชั่วโมงครับพี่
โอ้โหมึงไปแต่งงานกันเลยไหม
คุยกันอะ <laughs> คุยกันนานมากพี่วันนั้นอะคือแบบเราก็คุยกันวันพฤหัสครับเหมือนกับว่าวันพฤหัสมาแล้วก็มาเจอกันพอดีเราก็เออเราก็นั่งคุยกันอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ดู
เออ
Data ดูอะไรเสร็จแล้วเราก็ว่างพอดีก็เลยมาคุยกัน
อ่า อ่าอ่า
ครับมาแชร์ความคิดเห็นกันอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เพราะก่อนหน้าที่จะแข่งอ่ะผมก็มา
ด้วยความที่
test ที่นี่เขาเคมินก็มา
อ่าอ่า
test ที่นี่เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่เขามา test แต่วัน test เหมือนว่าได้คุยกันน้อยเราอันนี้ก็เลย มาก่อนวันแข่งเราก็ได้คุยกัน
เออ เนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ที่สเปนกี่โมงวะ
ตอนนี้4 โมง3:46ครับพี่กำลังจะ 4 โมงครับ
3 โมง 4 โมง 5 6 7 ก็ห่างกัน5 ชั่วโมงหรือ7 ชั่วโมงวะเนี่ย
5 ชั่วโมงพี่ประมาณ 5 ชั่วโมงครับ
5 ชั่วโมงใช่ป่ะ วันๆทำอะไรบ้างวะก้องแบบว่าห่างบ้านที่ถึงบ้านป่ะ
ใช่ครับ ก็มีคิดถึงพี่แต่ก็มีโทรคุยกับคนที่บ้านด้วยครับมีคุยกับแม่คุยกับพี่สาวด้วย
เออ
ครับ
เข้าใจ
แล้วก็วันๆ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็วันๆก็มี training ปั่นจักรยานวิ่งถ้าแบบว่าเราในอาทิตย์นี้เราไม่มีแข่งเราก็จะมีปั่นจักรยานวิ่งไปซ้อมวิบากบ้างไปซ้อม
เออ อ่า
dirt track บ้าง
อ๋อ
แล้วถ้ามีแบบวันฟรีอย่างนี้แล้วก็แบบ วันนี้จะต้องไปชายหาดสักหน่อยนะอะไรเงี้ยครับ
เออ หาดสเปนกับหาดไทยนี่เป็นไงบ้างต่างกันไหม
ต่างกันพี่
เห็น
ที่นี่ดูเหมือนกับจะอาบแดดดีหน่อยพี่ที่นี่
ไอ้จ้าของมีอาบแดดนี่กล้องนี่มันสเปคฝรั่งนะเองอ่ะใช่ไหมไง เอ้ยมีสาวมาจีบบ้างเปล่าวะนะก็บอกว่า สาวสเปนในแคว้นคาตาลันเนี่ยแบบเป็นต้องบอกว่าเป็นสาวที่สวยนะ ขึ้นชื่อเลยนี่
ใช่ใช่
แล้วเขาก็ชอบแบบว่าผิวเข้มๆอย่างเงี้ยเนี่ยไปได้เปล่า มีรู้ป่ะมีรู้ป่ะ
ไม่มีครับพี่ ไม่ได้ถ่ายมาเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวเขาจะแบบเหมือนแอบถ่ายก้าวล่วงความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ต้องอาจจะถ่ายก็ได้แต่เก็บไว้ดูคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ครับ อ๋อ <laughs> ไม่มีพี่ไม่มีไม่ได้ถ่ายไว้เลยครับ
เออออกกำลังกายวิ่งวันละกิโล
ก็มีไปกันก็แบบไปกันกับทีมแบบว่ากับพวกนักแข่งด้วยกันเพราะนอนด้วยกันหมดเลย
เออเออ
เพราะผมนอนด้วยกันหมดเลยนักแข่งโมโตทีของ Honda ทีมมาเซียแล้วก็นักแข่งโมโตทูของ Honda ทีมมาเซียเนี่ย
อืมก็
ครับ
เขาเรียกว่า หมดช่องทางที่จะนอกลู่นอกทางอะไรอย่างเงี้ย แล้วโค้ชได้บอกอะไรยังไงไว้บ้าง ลู่ทาง <laughs> ไม่ใช่ลู่ทางนะ <laughs> ลู่ทางแบบว่าวิธีการอยู่ให้เป็นเพราะว่าสมัยโค้ชฟิล์มมาอยู่ก็ยังมีพี่บานอยู่ใช่ไหม
ครับ
เอออย่างกล้องแบบเป็นไง กี่ปี
ก็ ส่วนใหญ่เขาส่วนใหญ่เอาโค้ชอ่ะจะมาด้วยตลอดเหมือนว่าเราไปปั่นจักรยานเนี่ยเขาก็จะไปปั่นด้วย
เออ อ่า
ครับแบบว่าเราไปออกกำลังกายที่ไหนเขาก็จะไปด้วยไปขี่รถอะไรเงี้ยเขาก็ไปด้วยเขาก็ขี่ด้วยนะครับขี่ด้วยตลอดโค้ชโอยาม่าครับ
อ่า อันนี้พูดถึงโค้ชฟิล์มนะ
เหมือนว่าเขาร่วมจอยด้วยตลอด
โค้ชฟิล์มหรือว่าโค้ชที่สเปน
โค้ชที่สเปนครับโค้ช
ที่สเปน
อาโอยาม่าซังครับ
อ๋อครับผม เออวิ่ง
ครับผม
วิ่งวันละกิโลปั่นจักรยานวันละกิโลไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็ถ้า แล้วแต่วันพี่ส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าเป็นแบบบางวันอย่างเงี้ยผมก็วิ่ง5 โลบ้างบางวันผมก็วิ่ง10 โล ส่วนจักรยานก็จะมีถ้าไปขึ้นเขาเงี้ยก็จะมา80 โลแต่ถ้าปั่นทางเรียบก็จะมีประมาณ100 120อย่างเงี้ยครับ
โอ้นี่มึงเล่นข้ามจังหวัดเลยนะก้องนะ ไม่ปั่น
ครับพี่
ปั่นเพื่อลืมเธอหรือว่าปั่นแบบว่าเอาฟิต <laughs> โอ้โหปั่นร้อยโลเลยเหรอบ้า ไกลมากอ่ะ โอ้ยฟิตมากเลยเนี่ย
ส่วนใหญ่ปั่นเอา ฟิตใช่ครับพี่
มันเหมือนเป็นแรงบันดาล
ก็ตอนนี้แขนขาตัดกันหมดแล้วพี่
นะ ใช่ไหมเฮ้ยเราก็
แบบ
เอาหน้า สาวๆยุโรปเขาชอบแบบชายหนุ่มผิวเข้มอยู่แล้วยังไงก็ฝากเป็นตัวแทนพี่ตู่หน่อยละกันแบบ นะฝากฝากฝาก
พี่ฟิล์มได้บอกแนวทางมาแล้วครับเพราะว่าเมื่อตอนเที่ยงคุยกับพี่ฟิล์มอยู่
นี่แหละ เฮ้ยเฮ้ยคุย
ได้บอกแนวทางการไปชายหาดมาแล้ว
ดีนะที่ออกสื่อนะดีนะ ดีนะ พี่ฟิล์มมันก็ไล่
ครับผม
เออออกกำลังกายแล้วเรื่องการกินการอยู่อะไรอย่างเงี้ยปกติตื่นกี่โมงนอนกี่โมง
ส่วนใหญ่ก็ กินก็ปกติพี่ก็จะเป็นแบบกินตอนเช้าเพราะตอนนี้เหมือนมันเหมือนกับว่ามีเรื่องอาหารเข้ามาครับว่า
อ่ะ
เราต้องกินแบบนี้แบบนี้แบบนี้วันธรรมดากินแบบนี้วันออกกำลังกายกินแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
แบบไหน งดแป้งงดอะไรยังไงป่ะ อย่าตอบเหมือนเพชรดานะก็กินธรรมดาทั่วไปไม่ใช่
ก็ ก็ใช่ครับมันจะมีแบบว่างดแป้งครับก็จะกินแบบพวกโปรตีนเยอะอะไรเงี้ยครับ
จริงเหรอ อ๋อ
เป็นโปรตีนเยอะแต่ถ้าเป็นวันแบบวันธรรมดาก็จะกินพวกผักอะไรเงี้ยเยอะครับ
อ๋อ
ใช่เขาก็จะมีเรื่องอาหารเข้ามาแล้วก็จะมีแบบส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ เหมือนกับว่าทุกวันเราจะกินแบบนี้หมดแต่ผมมันจะมีแบบเว้นวันหนึ่งจะกินแบบกินอะไรก็ได้วันหนึ่ง
เป็น free time ไปแบบผมมันเปรี้ยวปากมันนานอย่างเงี้ยขอลาบต้มตำหน่อยมีป่าวะไม่มี
ใช่ ใช่พี่
มีเหรอมีฉันมี
ก็มีพี่ผมไปร้านอาหารไทยพี่เพราะร้านอาหารไทยอยู่ใกล้มาก
เฮ้ยนี่พูดเล่นนี่มีจริงเลย
มีจริงพี่มีร้านอาหารไทยจริงครับ
เออดีเว้ยมันก็ทำ
แล้วก็ราคาก็โอเคอะพี่ถือว่ามันก็แบบอยู่ในประเทศเขามันก็แบบนิดนึงครับ
เออมันก็ต้องราคาสูง
แต่ก็โอเคพี่เพราะมีอาหารไทยให้เรา
แต่รสชาติมันก็อาจจะแบบว่าไม่จัดจ้านเหมือนบ้านเราหรือเปล่า
ได้แบบ
คนไทยขายป่ะ
อืมคนไทยพี่เป็นคนไทยทำเลยพี่
ไอ้เราก็สั่งได้เดี๋ยวพี่ขอพริกเยอะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแซ่บ
ใช่ใช่พี่
ๆเออ
โห ใช้ได้เลยครับ
คาดหวังยังไงวะเนี่ยปีนี้ยังไงนี่โหได้มาหลายแต้มเลยที่วันนี้นะ
ครับ
เอาไงต่อปีนี้
ปีนี้ผมก็ตั้งเป้าไว้อยากจะให้ติดสัก ใน top 15ให้ได้หรือว่าถ้าเป็นไปได้อยากจะติดใน
ไม่ได้คะแนนรวมใช่ไหม
top 10อะไรเงี้ยครับ
อืมอันนี้คือคะแนนรวมไหม
ใน ใช่ครับพี่ในคะแนนรวมเพราะตั้งแต่ต้นปีอ่ะเขาให้วางแผนไว้ผมวางแผนไว้ผมอยากจะติด1 ใน 10ให้ได้
เออ
แล้วตอนนี้ก็พยายามแบบมาขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาแล้วที่ดูคะแนนจาก ผมกับที่10อ่ะตอนนี้มันเริ่มต่างกันไม่ค่อยเยอะมากแล้ว
อ้าวเริ่มมีเป้าหมาย
ถ้าเรา ใช่เริ่มมีเป้าหมายแล้วพี่ครับผมแล้วก็เหมือนว่า มัน พอเราได้เปลี่ยนแผนจากโมเจโลที่อิตาลีมามันรู้สึกว่ามันเอ้ยดีขึ้นดีขึ้นโอเคงั้นเราใช้แผนเนี่ยเราน่าจะเก็บแต้มได้ง่ายขึ้นอีก
อ่า คือทุกคนก็สังเกตเห็นกล้องนะเว้ยว่าแบบว่าปีเนี้ยเอาจริงมากคือง่ายๆคือแบบว่าไม่ ถ้าไม่มีเขียวก็กิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโหแลกอะแลกเยอะมาก
ครับ
ไม่
ครับพี่
กลัวแบบว่าพลาดแบบเจ็บไปแล้วมึง มันจะแบบเกินเหรอวะ ฮะ แลกซะขนาดนั้น
ตอน ใช่พี่ในช่วงแรกอ่ะผมรู้สึกว่าในช่วงต้นปีอ่ะผมพยายามแลกเพื่อจะเอาตำแหน่งที่ดีแต่เหมือนกับว่าพอเราแลกไปเยอะๆแล้วเหมือนกับว่า
เออ
สาเหตุอ่ะมันเกิดมามันคล้ายๆแบบเดิมเราก็เลยคิดว่า เราเอา ไอ้ตอนที่เราเซ็ตรถตอนแข่งอะไปใช้ในตอนซ้อมดูแล้วว่ามันเกิดปัญหาอะไรถึงจะมาเปลี่ยนในตอนแข่งได้
อ่า
ทำให้มันแบบ
อ๋อ
ว่าดีได้ในตอนแข่งอะไรเงี้ยพี่
อ่า
เพราะในช่วงแรกๆอะผมจะล้มในช่วงประมาณสัก10รอบแรกเงี้ยแล้วเราเหมือนกับว่า เอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรทำไมเราถึงล้มหน้าพับมันก็คือแบบ หน้าพับเหมือนกับเราเอียงรถเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยเราก็เลยเอามาใช้ในตอนซ้อม
อ่า
แล้วก็เก็บในรายละเอียดในตอนซ้อมอะให้รถ perfect ในตอนแข่ง
อ่า Data ได้แล้ว ใช่ไหม Data
ใช่
เริ่มมาแล้วไงคือเราเริ่มรู้ทางอะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
โอ้ เออแม่ง เสียวแทนแต่ว่าตอนนี้ก็ดีใจด้วยแล้วกันกับแต้มที่แบบว่ามาแล้วพี่ก็เชื่อว่ากล้องน่าจะทำได้ดี ขึ้นกว่าเดิม
ครับพี่
เออ อยากจะบอกอะไรกับใครที่อยู่เมืองไทยบ้างไหมตอนนี้
ก็ อยากจะฝากแฟนๆชาวไทยทุกคนนะครับช่วยเป็นกำลังใจเชียร์ผมด้วยผมก็จะสู้แล้วก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับ ก็คิดถึงคนที่บ้านมากๆนะครับ
พี่คิดถึงใครเป็นพิเศษไหม
<laughs> ไม่คิดถึงแม่ครับคิดถึงแม่
เอา
คิดถึงแม่ครับ
เออมันก็ต้องอย่างนั้นแหละใช่ป่ะ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณก้องมากเลยคือแบบว่า
ครับ
เล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าพี่ ก็ถือว่า ได้แสดงความยินดีกับก้อง แบบเห็นหน้าเห็นตา ก็ขอบคุณมากสำหรับการเป็นตัวแทนคนไทยแล้วก็เป็นตัวแทนของชาวมอเตอร์สปอร์ตสองล้อ
ครับผม
ก็ขอให้สู้ต่อไปเว้ยเฮ้ยนะ ยังไงก็อย่ายอมแพ้ทุกคนเห็นความตั้งใจของก้องหมดเลยนะ
ครับพี่
ไม่ต้องร้องไห้
ครับ <laughs>
เดี๋ยวกลับมาแล้วเดี๋ยวเรามาไปเฮลกันต่อนะภาพเก่ายังมีเอ๊ะจะสวิตช์ภาพมันขึ้นมาระหว่างพูดอย่างนี้ดีไหม
ได้เลยครับพี่
โอเคก็วันนี้ผมกับก้องก็ลาไปก่อนแล้วกันนะ โอเคครับสวัสดีครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ